สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากห่างหายไปนานนะครับผมวันนี้เชฟบอยก็จะมาทำ ผัดไก่ใส่หน่อไม้เปรี้ยวนะครับผมพอดีได้หน่อไม้เปรี้ยวมาจากอุดรนะครับผมได้มาสองขวดนะครับผมเขาซื้อมาฝากนะครับผมวัตถุดิบของผมก็จะมี นี่ก็จะเป็น ลูกโดดนะครับผมผมก็จะตำพริกกับกระเทียมนะครับผมแล้วก็จะผสมกับเครื่องแกงนะครับผมผสมกับเครื่องแกง แล้วก็จะมีลูกโดดคือเป็นพริกขี้หนูนะครับผมอันนี้ก็ผมก็จะใส่เครื่องแกงกับ พริกกับกระเทียมที่ผมโขลกไว้แล้วนะครับผมเครื่องแกงเผ็ดนะครับผมแล้วผมก็จะเอาลงไปผัดใส่กระทะก่อนเลยนะครับผมและทีนี้ผมก็จะมีลูกโดดตามไปอีกนะครับผมปกติผมผมก็จะแค่ หน่อไม้เปรี้ยวนะครับผมแล้วก็จะเป็นไก่ที่เป็นคล้ายๆไก่ไข่ไก่เหนียวนะครับผมเอาลงไปผัดก็จะค่อนข้างที่จะ กินอร่อยแล้วเวลาผมทำผมก็จะชอบทำแบบ ทีหนึ่งเป็นกระอับนะครับผมทำเป็นกระอับแล้วผมก็จะเก็บไว้ใส่ตู้เย็นนะครับผมแล้วก็ตอนเช้าอะไรเงี้ยก่อนไปทำงานผมก็จะ เอามาอุ่นมาเวฟนะครับผมมาเวฟกินนะครับผม นี่ครับแล้วก็คนนะครับผมสิ่งวัตถุดิบที่เราตำไว้นะครับผมคนให้เขาค่อนข้างที่จะหอมก่อนนะครับผมแล้วทีนี้เราก็จะใส่ลูกโดดตามไปนะครับผมผมเป็นคนชอบกินเผ็ดนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบกินเผ็ดก็ไม่เป็นไรนะครับผมปรุงตามใจชอบเรานะครับผมก็จะเป็นเมนูง่ายๆครับผมสำหรับเชฟบอยนะครับผมห่างเหินไปนานครับผมไม่ได้ทำคลิปงั้นก็ฝากขอโทษเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับผมที่ ติดตามแล้วผมห่างเหินไปอันนี้ผมก็มีงานช่วงหลังๆมีงานเยอะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไก่ชิ้นนะครับผมที่ผมหั่นไว้แล้วนะครับผมผมก็จะใส่ไปเพราะว่าวัตถุดิบที่ผมเอาไปคั่วมันค่อนข้างจะหอมและส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับผม ทีนี้ผมจะใส่ไก่เข้าไปก่อนเลยครับผม ใส่ไก่เสร็จทีนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่ น้ำล้างครกนะครับผมน้ำล้างครกทีนี้ไก่เราเวลาเราใส่ไปเราก็พยายามอย่าคนเขามากนะครับผมเพราะเราก็ไม่อยากให้มันคาวนะครับผมอย่าพยายามอย่าไปคนเขามากคนแค่พอนิดๆหน่อยๆพอครับผมให้ให้เครื่องพริกแกงเข้าไปคั่วถึงเนื้อเขาก่อนสักหน่อยหนึ่งครับผมเราอย่าไปคนมากครับผม เอาสักประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วเราทีนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่ น่าจะผมจะใส่น้ำล้างครกนะครับผมน้ำล้างครกที่ผมตำไว้นะครับผมผมก็จะใส่ โอเคครับผมทีนี้ผมใส่เสร็จผมก็จะปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะครับผมผมก็จะปิดฝาทิ้งไว้ก่อนสักระยะหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะให้ไก่ของเราสุกและหายเหนียวนะครับผม เราต้องเพราะว่าไก่ตัวนี้มันเป็นไก่ไข่นะครับผมค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงนะครับเราก็จะปิดฝารอไว้ก่อนนะครับผมทิ้งไว้สักประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับผมพอโอเคแล้วปุ๊บทีนี้เราก็เปิดฝามาเลยครับผมหลังจากนั้นผมจะปรุงรสนะครับผมด้วยผงชูรสนะครับ ผมจะใส่ผงชูรสนะครับผมใส่แหลบใส่หลายแซ่บหลายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะครับผม เราก็ตามน้ำตาลไป นี่ก็ผมก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่น้ำปลานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมเพราะว่า เพราะว่าหน่อไม้เปรี้ยวของผมนี่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างจะมีรสเค็มรสเปรี้ยวอยู่นะครับผม ผมจะไม่ใส่น้ำปลานะครับผม เราก็ไม่อยากให้มันส่งรสรสเปรี้ยวมาก เอ้ยรสเค็มมากนะครับผม พอเราปรุงรสโอเคเข้าท่าแล้วเราก็จะใส่ หน่อไม้เปรี้ยวไปนะครับผม ใส่หน่อไม้เปรี้ยวไปเลย เพิ่มความเราก็ใส่หน่อไม้เปรี้ยวยังไงก็ฝากเพื่อนๆตามช่องบอย ซัง Everything ไว้ด้วยนะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับผมก็ พยายามจะลงคลิปบ่อยๆแต่พอดีช่วงหลังไม่มีงานมีงานเยอะจริงๆครับก็เลยค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงครับผม อันนี้เป็นกระทะไฟฟ้ามันค่อนข้างที่จะ คนแล้วมันก็จะขยับตามนะครับผมมัน <laughs> เราก็ เราไม่ได้อยู่ตามบ้านนะครับผมเราเลยไม่มีเตาที่มั่นคงเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นกระทะไฟฟ้าก็พอทำกับข้าวได้ครับผมเพื่อนๆเมนูง่ายๆก็ลองเพื่อนๆลองทำทานตามกันดู นะครับผมเราก็คนเขาให้เขาเข้าที่เลยครับผม คน ก็ลองทำตามกันดูนะครับผมเพื่อนๆไงก็ฝากช่องบอยซัง Everything ไว้ด้วยนะครับผมก็พยายามอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมต่อไปนะครับผมแต่บางทีมันก็ติดไม่ค่อยมีเวลานะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามช่วยดูหน่อยละกันนะครับผมยังไงก็ ขอฝากช่องบอยซัง Everything ไว้ด้วยนะครับผมก็ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมต่อไปนะครับผม เราปรุงรสเราชอบรสไหนเราก็ปรุงตามสไตล์เราเลยครับผมเพราะว่าอันนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะครับผมผมก็จะทำใส่กระอับไว้ก็ น่าจะได้กินได้เป็นอาทิตย์นะครับผมก็เราก็ตอนเช้าเราก็เข้ามาเวฟมาอุ่นเอาเราก็จะแบ่งไว้เป็น วันละถ้วยวันละถ้วยนะครับผมสำหรับเวฟกินเพราะเราหุงข้าวอย่างเดียวตอนเช้าเราจะได้ไม่ต้อง ด้วยกับความประหยัดด้วยนะครับผมกับยุคนี้ยังไงก็ เพื่อนๆก็ เอาเมนูไปลองทำกันได้ดูนะครับผมประหยัด ถ้าตามแถวเราขายก็ แบบขวด หน่อไม้เปรี้ยวนี้ก็ประมาณขวดละยี่สิบบาทนะครับผมเราก็ทำกินได้โอ้สองมื้อสามมื้อแล้วนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับนี่ผมก็จะใส่ใบกะเพราไปเลยนะครับผม ก็ ลองรับชมรับ ทำตามกันดูนะครับผมว่าพอเผื่อจะเพื่อนๆอาจจะติดใจนะครับผมก็ลองทำตามกันดู เผื่อเพื่อนๆจะชอบ ไงก็ฝากช่องบอยซัง Everything ไว้ด้วยนะครับผมก็ คลิปก็มีก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ เวลาใช้เวลาไม่เยอะนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพ่อครัวมือใหม่หรือพ่อครัวที่ทำบ่อยๆแล้วก็หน้าตาก็ออกมาจะประมาณนี้นะครับผมไงก็ฝากช่องบอยซัง Everything ไว้ด้วยนะครับผมก็ขอสวัสดีไว้นะที่นี้นะครับผมสวัสดีครับ